เป้าหมายของ TikTok คืออะไร ซึ่งเขาเขียนไว้ในหลักเกณฑ์ปฏิบัติชุมชนในส่วนของคำนำหลักเกณฑ์ชุมชนของ TikTok มีผลบังคับใช้กับทุกคน ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร มีชื่อเสียงแค่ไหน มีผู้ติดตามมากเท่าไหร่ ทุกคนต้องใช้หลักเกณฑ์นี้ทั้งหมดค่ะ
กฎชุมชน TikTok ข้อ 10 เนื้อหาที่มีความรุนแรงและโจ่งแจ้ง TikTok เป็นแพลตฟอร์มที่เชิดชูความคิดสร้างสรรค์ แต่ไม่เชิดชูการเรียกร้องความสนใจ อาการทำให้คนตกใจหรือความรุนแรง ดังนั้นจึงห้ามโพสต์อัปโหลดไลฟ์สตรีมหรือแชร์เนื้อหาดังต่อไปนี้ค่ะ 1. เนื้อหาภาพมนุษย์ที่ทำให้เห็นการเสียชีวิต หรืออุบัติเหตุที่รุนแรงน่าสยดสยอง ศพมนุษย์ที่ถูกตัดชิ้นส่วน การถูกเผา บาดแผล การนองเลือด การต่อสู้หรือทารุณกรรม ข้อ 2 เนื้อหาภาพสัตว์ที่ทำให้เห็นการฆ่าสัตว์ หรือการตายของสัตว์ที่ไม่ใช่วิธีการทางธรรมชาติ ซากสัตว์ที่ถูกตัดชิ้นส่วน ถูกเผาไหม้เกรียม การทารุณกรรมสัตว์ และการนองเลือด
หลักเกณฑ์ชุมชนของ TikTok จะปรับปรุงตลอด เพื่อให้ควบคู่ไปกับพฤติกรรม และความเสี่ยงใหม่ๆ ที่อาจเกิดขึ้นค่ะ